วันนี้เรามาทำร่องแตงกันนะครับ กำลังขึ้นร่องแปลง ทำเป็นสองร่องนะครับ จะปลูกชุดใหม่ ขึ้นร่องเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็โรยปูนขาวนะครับ บนร่อง ทิ้งไว้ 2-3 วันนะครับ ตอนนี้เราขึ้นร่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ขี้วัว บนร่องนะครับ แล้วก็ทำการพรวนดินปูนขาวกับขี้วัวให้เข้ากันนะครับ ร่องของเราก็เสร็จแล้วนะครับ สองแปลงนี้เราจะลงแตงกวาทั้งหมดนะครับ แตงกวาชุดใหม่ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ สองแปลง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในการปลูกแตงกันอีกรอบนะครับ